แบบรูปจุดวงกลมลำดับที่ ยี่สิบ มีทั้งหมดกี่วงกลมมาดูกันโอเค อันนี้จะเป็นรูปจุดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบที่หนึ่งนะฮะรูปแบบที่หนึ่งมีหนึ่งอันนะแบบที่สองลำดับที่สองมีสามอันแบบที่สามมีเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันแบบที่สี่เท่าไหร่ครับอันนี้สี่บวกสามเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบมามีสิบอันนะฮะสังเกตเห็นไหมครับว่าเออมันจะมีการสะสมกันไปเรื่อยนะฮะอย่างเช่นเริ่มต้นนะครับลำดับที่หนึ่งนะฮะเปลี่ยนเป็นลำดับที่สองได้ไงก็บวกอีกอะไรบวกอีกสองบวกลำดับที่สองคือได้สามเห็นไหมได้สาม ต่อมาลำดับที่สามบวกเข้าไปอีกนะฮะบวกอีกสามเมื่อกี้สามบวกสามก็เลยกลายเป็นหก ต่อมาลำดับที่สี่บวกอีกสี่เข้าไปนะครับก็กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นสิบ บวกไปอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ บวกไปถึงตัวสุดท้ายคืออะไรครับยี่สิบจะเป็นเท่าไหร่ อ่าเรามีสูตรก็คือ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่ง n ก็คือลำดับมีทั้งหมดกี่ตัวตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดยี่สิบตัว n เป็นยี่สิบ หารสอง ยี่สิบบวกหนึ่งก็อันนี้ตัดกันเหลือสิบ สิบคูณกับยี่สิบเอ็ดคำตอบคือสองร้อย สิบ วงกลมนั่นเอง